ใหม่บาบาร่าพาวเดอร์เค้กสวยเด้งเสกได้
กลับมาแล้วครับอ่ะปรบมือ
เย้
ชอบบอกให้ทำเป็นคิวๆ <laughs> อ่ะตอนนี้เบรกที่ 4 นะครับ คุณยังอยู่กับ Diary Tootsies ตอนพิเศษนะจ๊ะบันทึกแก๊งตุ๊ดซี่นะฮะ3เบรกแรกเราคุยกันพวกเราไปแล้วเมาท์มอยแต่ละคนว่าชอบอะไรฉากไหนอะไรอย่างนี้
ครับ
ทีนี้มาถึง เรื่องราวของแขกรับเชิญนะฮะเราจะคุยกันในเรื่องของบันทึกของ guest นะฮะอย่างที่บอกว่า Diary Tootsies 12 ตอนเนี่ยเราก็อย่างที่บอกว่าตัว main เนี่ยเอาไม่รอดคือการแสดงเอาไม่อยู่
ครับ เดี๋ยวพี่
ต้อง
ทุกคนก็ตั้งใจนะ
ใช่คือเรามักจะเชิญแขกรับเชิญที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เนาะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีใครได้คาดคิดว่าจะเห็นพวกเขา
คือพี่เติ้ลเป็นมัดมือชกเขามา
ด้วยไปกราบการเข้ามาเล่นด้วย และแต่ละคนก็จะแบบว่าแซ่บปังทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้เราก็เลยได้ทำการพูดคุยนะครับกับแขกรับเชิญบางส่วน
ครับ
มาฟังความรู้สึกของเขาว่ามาเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์เรื่องนี้นะยังไงอะไรยังไงบ้างจ้ะมาคู่แรกก่อนนะคะว่าเจเจสนิท
ครับก็แบงค์เจมส์ฮะซึ่งตอนแรก ๆ ผมก็แบบตอนที่ช่วงได้ดูตอนแรกๆเนี่ยครับก็ยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ครับแต่พอแบบว่ารู้จักกันเข้าไปเรื่อยๆก็ไอ้เจมส์ก็ประมาณนั้นนะครับ
เหมือนในนั้นใช่ไหม
ก็แบบแนวๆนั้นนะฮะ
อ๋อเหรอ
ไปชมเราไปชม
ไปฟังความรู้สึกสองคนหน่อยแบงค์เจมส์
จากที่ละครได้ on ไปก็รู้สึกว่า feedback กลับมาดีมากเลยครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมในมาดที่ต้องมาใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อใส่แว่น
มาเป็นหนุ่มร้านกาแฟก็ทำให้โตขึ้นจากตอนฮอร์โมนขึ้นมาเยอะเลยเหมือนกันครับ รู้สึกดีใจที่ได้ลองแบบเปลี่ยนบทเปลี่ยน character ดูครับผมแล้วก็ดีใจที่ ได้มีแฟนผู้ชายในเรื่องกันนะฮะพูดถึงพี่เติ้ลนะฮะก็พี่เติ้ลเป็นคนที่น่ารักฮะเขาชอบแบบว่ามี action อะไรให้ผมแบบว่าทำตามน่ารักน่ารักขี้อ้อนอะไรเงี้ยเขาอยากแบบดีไซน์ขึ้นมาอย่างเช่น การอ้อนแบบว่า ซื้อผมไหมครับอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เติ้ลครับผมแล้วก็ของผมก็หมดแค่นี้นะฮะต่อไปก็ไปฟัง แฟนหนุ่มของผมพูดดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ครับขอบคุณพี่บอลมากครับ feedback หลังจากที่ EP นั้นออกไปก็รู้สึกว่าทุกคนมาแซวกันเยอะมากครับว่าแบบหน้าเหวี่ยงหน้าอะไรอย่างงี้บางคนแบบเฮ้ยชอบฉากนี้ตลกมากอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกไม่คิดว่าเล่นเหวี่ยงไปขนาดนั้นนะแล้วคือแบบตอนดูตอนก็แรกก็แบบ ขนาดนี้เลยขนาดนี้เลยเหมือนกันเพราะว่าพี่เติ้ลบอกว่าให้ลดลงนิดนึงเพราะว่าเรายังเป็นพนักงานเราต้องขายของอยู่อะไรอย่างงี้ตอนแรกเหวี่ยงมากเลย
มีคนมาถามมาว่าเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีคนมาถามเขาสงสัยกันมานานแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังหาตัวตนอยู่ฮะ
เจ้าชู้จะตาย
คือตัวจริงเจมมันก็จะ character ประมาณเนี้ยฮะแบบว่ามันจะมีจริตของมันอะไรเงี้ย
สาวอะเหรอ
เยอะๆ
ไม่แต่ว่ามันไม่ได้สาวแบบ คือมันจริตมันไม่ใช่จริตสาวครับมันจะเป็นจริตผู้ชายที่แบบว่า
จิกจิก
เข้าใจ
จิกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มาเข้าคนที่สอง
อีกคนดีกว่า
อันนี้แต่แนะนำ
อีกคนหนึ่งคนนี้ก็ของผมเองจะบอกว่าเป็นของผมก็ไม่ได้
ผัว
พี่เป้ทวีฤทธิ์ฮะผู้ที่มาเป็นแขกรับเชิญน่าจะเป็นคนเอาคนที่สองแล้ว
คนที่สอง
แรกคือพี่มาช่าใช่ไหมพี่คนที่สองนะฮะใน episode ที่สองก็แซ่บมากเลย จริงๆก็อยากจะรู้ความรู้สึกของพี่เป้เหมือนกันเพราะว่าเราเจอกันเฉพาะวันนั้นวันเดียวถ่ายรวดเดียวไปถึงตอนเย็น ก็ไม่ได้คุยว่าความรู้สึกของเขาว่าถ่ายเสร็จแล้วเป็นยังไง รวมไปถึงเมื่อ on แล้ว feedback ที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง
ไปฟังการจานของเป้ครับ
แต่อันนี้เราไม่เคยร่วมงานมาก่อนนะครับ แต่เจอกันครั้งแรกก็ ต้องซัดไปด้วยคือซัดด้วยซีนนั้นเลยครับซีนที่โหดที่สุดนะครับ แต่เราก็คุยกันว่าเฮ้ยเอาเหอะเอาให้มันแบบเต็มที่ไปเลยจะได้แบบไม่ต้องหลาย take เพราะไม่งั้นหลาย take มันจะนะฮะมันจะเหนื่อยมันก็จะล้าตอนที่ใส่กันแหละครับผมก็เป็นอะไรที่น่าจดจำครับ พี่เติ้ลก็จะคอยวิ่งมาเป็นจังหวะจังหวะของพี่เขานะครับเขาก็จะ hop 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 แบบกระโดดกระโดดมาแล้วตอนนั้นคือตอนที่เขารู้ความลับของแชมเป้ใช่ไหมตอนที่ผมต้องวายอะไรต้องหลุดออกมาใช่ไหมฮะพี่เติ้ลก็บอกว่า ลองนึกว่าคนคนเนี้ยหน้าตาหล่อแบบเนี้ยแต่เมื่อก่อนหน้าตาแบบพี่อ่ะผมก็แบบโอเค <laughs> แล้วก็รู้สึกก็ผ่านเลยมั้งครับ take นั้นนะครับผมโดนแซว ทุกวันนี้ก็ยังโดนแซวครับน้องผมกลับมาจาก ต่างประเทศก็ทักผมอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยดูได้ไงวะผมก็บอกว่าอ๋อก็มีเนี่ยโอ้ยมันก็เขาก็ดูกันที่อังกฤษก็ดูเยอะนะครับตอนนี้กำลังกระแสดีมากคือญาติผมนี่แซวกัน ทั้งตระกูลแล้วครับแต่ผมก็จะโดนเด็กมากวนตีนเยอะเหมือนกันครับช่วงเนี้ยครับอ้าวพี่แชมเป้มาแล้วผมไปเมื่อวานไป นั่งสตาร์บัคที่หนึ่งก็เดินมาแล้วอ้าวพี่แชมเป้มาแล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบโอเคโอเค
ถูกไหม
ได้ นี่เล่นไม่รู้ตัวจริงที่เป้ซะแล้ว
แต่เราก็คือเราก็เขาเรียกว่าอะไรชื่นชมนางนะเพราะว่าก็เขาไม่เคยเล่นบทนี้เลยอ่ะแล้ววันนั้นเขาต้องไปตุ๊ดคืออย่างพวกนี้ยังได้ไปเวิร์กช็อปแล้ววันนั้นเป้แบบไม่ได้เจอกันก่อนด้วยแล้วก็แบบให้เขาเล่นเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วเวลามันก็บีบมากอะไรเงี้ย
ไม่มีละลายภูเขาน้ำแข็งเลย
ข้าวของเต๋อดีกว่า
เต๋อฉันนะเต๋อฉัน
พูดเลยค่ะพูดเลยค่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
พี่เต๋อฉันทวีนะคะ เป็นบทตีเขาทุ่มเทมาก
อ่าฮะ
เขาเต็มที่ให้กับพี่เติ้ลมากๆ
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
เขาพี่ถามว่าคุณหมูแบบมาเล่นเป็นบทเนี้ย ทำไมคุณหมูแบบไปได้สุดขนาดเขาบอกว่าก็พี่เติ้ลให้เล่นแบบนี้ก็ต้องให้แบบเต็มที่อ่ะคือเหมือนพี่รู้สึกว่าทำไมถึงเล่นได้น่าเกลียดขนาดนั้น เขาก็บอกว่า
ขนาดคนแบบว่าพีคแบบอยู่กับเขาตลอดเวลายังรู้สึกว่าไม่เคยเจอเขาแบบนี้ถูกไหม
ใช่
แต่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์พี่เต๋อมากเพราะว่าคือซีนที่ถ่ายกันแบบผมก็ไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วฉากที่เปิดตัวพี่เต๋อแล้วพี่เต๋อพูดเสียงแบบเสียงสองตลกมากผมแบบ
เขาคิดมาเองเขาคิดมาเองเลยใช่
แล้วกลัวเขาเจ็บคอมากเลยอ่ะก็แบบว่าไม่ต้องพูดตลอดก็ได้แต่ว่าเขาก็เต็มที่มากๆจริงๆนะ
ไปดูซิไปดูซิแต่รู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าไปฟังกัน
ที่ทึ่งคือตอนที่ไปเล่นอ่ะ ไม่คิดว่าสองคนนั้นอ่ะคืออย่างปิงปองเงี้ยปิงปองเขาเป็นอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ตาม feel เขาอะฮาๆสนุกสนานอะไรเงี้ยขำปิงปองมุกเยอะมากตลกมากแล้วก็ improvise ดี แต่อีกสองคนตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นได้ แต่ว่าพอไปเล่นจริงๆก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นตุ๊ดจริงๆอ่ะก็รู้สึกเหมือนเล่นกับตุ๊ดจริงๆเลย3คนอะไรเงี้ยถือว่าเก่งมาก จังหวะที่เราเล่นกับเขาอะเราก็รู้สึกว่าคนนี้คือตุ๊ดที่มาซื้อบริการเราจริงๆคนตุ๊ดที่มาคุยกับเราจริงๆอะไรเงี้ย feedback ดีมาก เพราะว่ามีคนมาเรียกเราโบตี้เยอะมากก็ประหลาดใจเหมือนกันนะเพราะในบทจริงๆเราออกมานิดเดียวเองอะไรเงี้ยเราเป็นกึ่งๆรับเชิญด้วยซ้ำพอไปเล่นแล้วคนก็จะแบบเหมือนขำเสียงขำแบบขำหน้าตาขำการแต่งหน้าแบบขาวๆแบบวอกๆอะไรเงี้ยขำชุดบทนี้มันก็สร้างเสียงหัวเราะให้คนได้อะไรเงี้ยแต่คนได้ดูเยอะมากนะไม่น่าเชื่อเพราะว่าเหมือนทุกคนจะมาทักเราโบตี้เอ้ยวันก่อนได้ดูด้วยได้ดูด้วยได้ดูด้วยอะไรเงี้ยเยอะเลยก็ดีใจแทนทีมงาน Diary Tootsies ทุกคนนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นกระแสเหมือนกันนะเหมือนคนได้ดูกันเยอะ
ชอบตอนที่เพชรเข้าไปกอดคอพี่เต๋อ
ใช่มันเล่นดีเลยเล่นดีพี่ชอบ
มันเป็นจังหวะที่ดีมากเลยอ่ะคือตุ๊ดมาก
ขอบคุณครับ
ความชมนะ
คอใหญ่ป้า
คอใหญ่ป้า
อันนั้นดีอ่ะ
สองแง่สามง่าม
โอเคอย่างเมาส์ต่อได้อีกคนหนึ่งใช่ไหมโอ้คนนี้
ให้เพชรดีกว่าคนนี้ให้เพชรพูดถึง
พูดถึงหน่อยเพชร
โอเคครับนั่นก็คือพี่มหาหรือเจมอลลี่ของเรานี่เองแท็กซี่ค่ะแท็กซี่
แกดังเลยนะเว้ย
ใช่แกดังมาก
สร้างความสั่นสะเทือนมากเลื่อนลั่นมาก
คือคนนี้จริงๆแล้วต้องพูดว่าจริงๆเขาความเป็นตุ๊ดของเขาอ่ะมันยังไม่พอนะเขาได้มาจากพี่เติ้ลอีกนั่นแหละถ้าเกิดเบื้องหลังที่ถ่ายไอ้พวกท่าเบี่ยงไหล่ขยิบตาอะไรเงี้ยพี่เติ้ลสอนพี่มหาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะเพราะเพชรนั่งอยู่ข้างๆเพชรนั่งอยู่ในรถตู้ตลอด
คือพี่มหาเนี่ยเป็น makeup คือทำแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าเอฟเฟกต์เวลาไปแต่งหน้าเคยไป cast งานโฆษณาพี่มหาจะ cast แล้วก็แต่งใช่ไหมแล้วแกก็จะแต่งแบบหน้าเงียบๆโหดๆคือไม่พูดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอ่ะ
หนูเคยเจอ
พี่ไม่เคยเจอพี่ไม่เคยเจอ
หนูเคยเจอเขาหน้าโหดมากแต่เวลาพูดเขาก็
นิดนึงนะ
ไม่เขาก็ไม่เหมือนกันหน้าเขานะแต่ว่า
ยังไง
วะนี่ด่าเลยยังไงวะ
หน้าเขาโหดมากแต่พอมาดูในเนี้ยก็เป็นอีกแบบนึงเลย
ไปฟังความรู้สึกพี่มหาหน่อยอยากฟังมากพี่มหาจะพูดว่าอะไรเขาเป็นคนขี้อายเชิญชมครับ
ตอนรู้ว่าได้รับบทเป็นไงบ้างครับ
ไม่อยากเล่นครับ เพราะจริงชอบอยู่เบื้องหลังมากกว่าตรงนี้ไปไหนมาไหนก็จะมีคนที่จำได้วิ่งเข้ามาทักมาขอถ่ายรูปด้วยก็จะมีพี่อมรใช่ไหมเอ๊ะพี่มอลลี่นี่แล้วก็บางคนก็จะเป็นแบบวิ่งมาขวางแล้วก็กรี๊ดกราดขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่จะชื่นชมแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ผลงานชิ้นแรกออกไปแล้วรู้สึกมีคนชื่นชมมีคนชอบครับร้ายนะ <laughs> เป็นผู้กำกับคนแรกที่ดึงผมไปออกหน้าจอได้เก่งมากๆ มีคนดึงไปเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้หลงกลมีพี่เติ้ลเนี่ยแสบจริง
หลงได้
ดูเครื่องมือดูแหวนเขาดี นี่คือวงหินเหล็กไฟจะ
หินเหล็กไฟ ตบปากตามอายุเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่ขอบคุณมาก
แล้วทำไมเขาถึงมาเล่นได้
เพราะว่าพี่ก้อยทีมงานติดต่อไปด้วยนะเพราะพี่เจอเขาแค่ครั้งเดียวตอนไป test โฆษณาใช่ปะแล้วก็แค่ติดต่อทีมงานติดต่อไปคือพี่ก็ไม่เคยคุยกับเขาเลยจนแบบดูเทป cast แล้วก็เรียกเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ผีเห็นผี
ไม่ใช่ผี ไม่แล้วล่าสุดนะจ๊ะนางบอกว่ามีค่ายหนงค่ายหนังนะให้เขาไปเล่น
ต่อมาเลย
เหรอโอ้ยมา
ไปไกลกว่านักแสดงหลักอีกอะ
แบบ ทุกวันนี้ยังเจเจกรีนอยู่เลยเนาะ
ศาลพระภูมิเนาะ
เอาเบรกนี้เบรกก่อนเบรกหน้ามีใครคะเจเจ
เบรกหน้ามีใครอะครับ เบรกหน้า
B5
เอสคมกริตพี่ต้นหอม พี่ตุ๊กยานีแท็กซี่เจ๊หลีเจ๊เพนนะครับผมแต่ละคนก็แซ่บๆนั้นก็ติดตามเบรกต่อไปครับ
JOOX Music Application ฟังเพลงฟรีทุกที่ทุกเวลา
พี่หอมไม่มีสมาธิในการถ่ายทำเลย
ทำไม
เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ย นางเอาแต่คุยเรื่องความรักฉันก็นั่งฟังเพลินมาก ก็ทุกอย่างที่เป็นข่าวฉันรู้เรื่องหมดเลย